ยกมือขึ้นมาดูได้เลย ฝ่ามือสี่แบบ ที่บ่งบอกว่าเจ้าของ มีชีวิตที่ดี ร่ำรวย โดยไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มือที่ดีต้องพิจารณาจากองค์ประกอบสี่ประการ คือสีฝ่ามือ ลายมือ เนื้อฝ่ามือ และลักษณะของฝ่ามือ มือที่ได้มาตรฐานของสี่องค์ประกอบนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวย หน้าที่การงานสูงส่ง แต่ก็สามารถมีชีวิตที่ดี มีกินมีใช้ คนเราปกติชอบดูมือเพื่อทำนายว่าโชคชะตาเป็นยังไง สี่ฝ่ามือที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นฝ่ามือที่เจ้าของจะมีชีวิตที่ดีที่สุด มือซ้ายลายมือขาด ผู้หญิงถ้ามือซ้ายลายมือขาด หมายถึงความมั่งคั่ง เกิดมามีความสามารถในการหาเงิน เฉลียวฉลาด ใจกล้ามากกว่าผู้ชาย และคิดทำจริง ความร่ำรวยในชีวิต สามารถหามาได้ด้วยสองมือ ผู้หญิงที่มือซ้ายเส้นลายมือขาด เป็นคนไม่มีทุกข์เพราะรัก มีชีวิตอิสระ แม้ว่าจะแต่งงานช้า แต่จะสร้างครอบครัวกับผู้ชายที่เหมาะสมกับตนเองที่สุด มีความมั่นคง และความรัก ชีวิต มีความสุข ร่ำรวย ชีวิตยืนยาว หลังมือมีไฝ ถ้าผู้หญิงมีไฝบนหลังมือ แถมถ้าไฝเล็กมาก และเป็นสีดำ เป็นลักษณะของคนที่เข้าใจในพุทธศาสนา ไม่เพียงเป็นคนใจดี ใจกว้าง เป็นคนโชคดี ได้รับพรจากพระพุทธเจ้า ได้รับการคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์ ถ้าไม่สร้างตัวได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ก็ได้แต่งงานกับสามีที่ดี ครอบครัวสามีร่ำรวย เป็นคนโชคดี นิ้วเรียวยาว เนินพุทธหนา เนินพุทธคือเนินบนฝ่ามือด้านล่างของนิ้วก้อย สำหรับผู้หญิงที่เนินพุทธหนา แปลว่าได้รับพรมากขึ้น ชีวิตมีดวงด้านการเงิน เหมาะกับการทำธุรกิจ ถ้านิ้วเรียวยาว มีความสัมพันธ์ที่ดีกับปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยา ลูก และเจ้านาย เป็นคนโชคดี สามารถทำเงินได้มากมายในธุรกิจ มีดวงของความมั่งคั่ง นิ้วมือสิบนิ้วอ้วนและสั้น เป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิต มีอายุยืนยาว ถ้าผู้หญิงนิ้วสั้นอ้วน ไม่เพียงเป็นคนมีนิสัยชอบลงมือทำจริง ยังมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ มีชีวิตแต่งงาน และครอบครัวที่มั่นคง ถ้าเล็บดูเงางาม เรียบ ไม่มีรอย เป็นลักษณะของสุขภาพที่แข็งแรง มีทั้งลูกชายและลูกสาว ร่ำรวย หมายเหตุ การทดสอบทางจิตวิทยาเป็นเพียงการอ้างอิงเท่านั้น ส่งผลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับตัวเอง ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝ่ามือของชายหญิง นอกจากจะมีส่วนที่เหมือนกันแล้ว ยังมีส่วนที่ต่างกันด้วย นี่คือความแตกต่าง ระหว่างเพศชายเป็นหยาง และเพศหญิงเป็นหยิน ลักษณะที่แตกต่างกันของหญิงและชาย ฝ่ามือของผู้ชายไม่ควรหยาบจนเกินไป ควรจะมีเนื้อบาง ฝ่ามือของผู้หญิงก็ไม่ควรจะนิ่มเกินไป มีส่วนแข็งบ้างจะดีกว่า นอกจากนั้น ฝ่ามือและใบหน้า สามารถพิจารณาร่วมกัน รวมถึงต้องพิจารณาถึงองค์ประกอบอื่นๆ ไม่สามารถดูแค่ฝ่ามือ หรือลายมือได้ ยกมือขึ้นมาดูได้เลย ฝ่ามือสี่แบบ ที่บ่งบอกว่าเจ้าของ มีชีวิตที่ดี ร่ำรวย โดยไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มือที่ดีต้องพิจารณาจากองค์ประกอบสี่ประการ คือสีฝ่ามือ ลายมือ เนื้อฝ่ามือ และลักษณะของฝ่ามือ มือที่ได้มาตรฐานของสี่องค์ประกอบนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวย หน้าที่การงานสูงส่ง แต่ก็สามารถมีชีวิตที่ดี มีกินมีใช้ คนเราปกติชอบดูมือเพื่อทำนายว่าโชคชะตาเป็นยังไง สี่ฝ่ามือที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นฝ่ามือที่เจ้าของจะมีชีวิตที่ดีที่สุด มือซ้ายลายมือขาด ผู้หญิงถ้ามือซ้ายลายมือขาด หมายถึงความมั่งคั่ง เกิดมามีความสามารถในการหาเงิน เฉลียวฉลาด ใจกล้ามากกว่าผู้ชาย และคิดทำจริง ความร่ำรวยในชีวิต สามารถหามาได้ด้วยสองมือ ผู้หญิงที่มือซ้ายเส้นลายมือขาด เป็นคนไม่มีทุกข์เพราะรัก มีชีวิตอิสระ แม้ว่าจะแต่งงานช้า แต่จะสร้างครอบครัวกับผู้ชายที่เหมาะสมกับตนเองที่สุด มีความมั่นคง และความรัก ชีวิต มีความสุข ร่ำรวย ชีวิตยืนยาว หลังมือมีไฝ ถ้าผู้หญิงมีไฝบนหลังมือ แถมถ้าไฝเล็กมาก และเป็นสีดำ เป็นลักษณะของคนที่เข้าใจในพุทธศาสนา ไม่เพียงเป็นคนใจดี ใจกว้าง เป็นคนโชคดี ได้รับพรจากพระพุทธเจ้า ได้รับการคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์ ถ้าไม่สร้างตัวได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ก็ได้แต่งงานกับสามีที่ดี ครอบครัวสามีร่ำรวย เป็นคนโชคดี นิ้วเรียวยาว เนินพุทธหนา เนินพุทธคือเนินบนฝ่ามือด้านล่างของนิ้วก้อย สำหรับผู้หญิงที่เนินพุทธหนา แปลว่าได้รับพรมากขึ้น ชีวิตมีดวงด้านการเงิน เหมาะกับการทำธุรกิจ ถ้านิ้วเรียวยาว มีความสัมพันธ์ที่ดีกับปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยา ลูก และเจ้านาย เป็นคนโชคดี สามารถทำเงินได้มากมายในธุรกิจ มีดวงของความมั่งคั่ง นิ้วมือสิบนิ้วอ้วนและสั้น เป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิต มีอายุยืนยาว ถ้าผู้หญิงนิ้วสั้นอ้วน ไม่เพียงเป็นคนมีนิสัยชอบลงมือทำจริง ยังมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ มีชีวิตแต่งงาน และครอบครัวที่มั่นคง ถ้าเล็บดูเงางาม เรียบ ไม่มีรอย เป็นลักษณะของสุขภาพที่แข็งแรง มีทั้งลูกชายและลูกสาว ร่ำรวย หมายเหตุ การทดสอบทางจิตวิทยา เป็นเพียงการอ้างอิงเท่านั้น ส่งผลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับตัวเอง ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝ่ามือของชายหญิง นอกจากจะมีส่วนที่เหมือนกันแล้ว ยังมีส่วนที่ต่างกันด้วย นี่คือความแตกต่าง ระหว่างเพศชายเป็นหยาง และเพศหญิงเป็นหยิน ลักษณะที่แตกต่างกันของหญิงและชาย ฝ่ามือของผู้ชายไม่ควรหยาบจนเกินไป ควรจะมีเนื้อบาง ฝ่ามือของผู้หญิงก็ไม่ควรจะนิ่มเกินไป มีส่วนแข็งบ้างจะดีกว่า นอกจากนั้น ฝ่ามือและใบหน้า สามารถพิจารณาร่วมกัน รวมถึงต้องพิจารณาถึงองค์ประกอบอื่นๆ ไม่สามารถดูแค่ฝ่ามือ หรือลายมือได้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ